สวัสดีครับท่านผู้ชม pespoompunch ก็มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มีงบประมาณ ห้าแสน นะครับ เอาไว้เปิดนักเตะนะครับ นี่เป็นแพ็คบ็อกดอนะครับผม ก็มีนักเตะพลังสูงๆ แล้วก็มีตำนานนะครับ นี่เราก็มีงบประมาณอยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับ เราจะเปิดให้ได้ตำนานหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปดูกันว่าเราจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะได้ตำนานนะครับ นี่ตัวอื่นเราไม่สนนะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเก่งตัวดีมาจากไหนเราไม่สน แพ็คนี้เราต้องการตำนานเท่านั้นนะครับ นี่ขายไปเลยครับผม นี่กดขายไปเลยครับ โอเคครับผม สำหรับแพ็คนี้นะครับ เราต้องการตำนานเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าเราจะต้องใช้งบประมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ถ้าเป็นบอลดำอย่างนี้เราจะเก็บไว้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นบอลสีดำนะครับ หรือนักเตะที่ถือบอลสีดำมาเนี่ยก็เขาเรียกว่านักเตะบอลดำนะครับ หรือว่านักเตะบอลทองที่แบบว่าเราชอบนะครับ เราก็จะเก็บไว้นะครับผม นี่แพ็คเมื่อกี้นี่ถูกใจเก็บทั้งหมดเลยครับผม โอเคครับผม ไปกันต่อเลยครับ ไปที่ลีกฝรั่งเศสครับผม โอ้โห เป็นนักบอลบอลทองนะครับ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปครับผม เพราะว่านักเตะตำนานของเราไม่มานะครับ ไม่ออกเลยนะครับผม การเปิดแต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้เงิน จี พี สองหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะครับผม มาที่ลีกอังกฤษครับผม บอลทองอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรกันนะครับเนี่ย จะไม่ออกบอลตำนานให้เราเลยเหรอนะครับเนี่ย โอเคครับผม บอลทอง ก็ถ้าบอลถูกใจเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ถูกใจเราก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลเงินบอลทองนะครับผม อันนี้เราไปขายทีหลังได้นะครับผม อันนี้เพื่อจะให้ประหยัดเวลานะครับ เราก็จะเปิดต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม มาช่วยกันลุ้นมาช่วยกันเชียร์หน่อยครับท่าน โอ้โห นี่ถ้าออกฉากแบบเนี้ยก็จะเป็นบอลธรรมดานะครับ อือหือ ก็เป็นบอลทองนะครับ เป็นบอลธรรมดา แต่ถ้าเป็นตำนานก็จะเป็นฉากสีทองสวยงามเลยนะครับผม โอเคครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะ อื้อหือ แต่ตัวนี้เป็นตัวสปีดนะ ตัวนี้ไม่ดีเลยครับผม ขายทิ้งไปครับ อ่า ส่วนซินวานี่เป็นสปีดความเร็วสูงนะครับผม เก็บไว้ก่อน ไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ว่าตำนานเราจะมาไหมนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาที่อิตาลีนะครับ เป็นบอลทองอีกแล้วนะครับ ดูจากชุดก็มาจากยูเวนตุสนะครับ หรือยูเว่นั่นเองนะครับผม นี่ อืม กัวราโดนะครับ ก็โอเคครับผม ผ่านไปก่อนนะครับ เราก็ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม อื้อหือ ไม่มา บอลดำก็ไม่มา บอลทองก็ไม่มา เอ็มบัปเป้ โรนัลโดมาก็ยังดีนะครับผม นี่ไม่มาเลย โอ้โห เอาอีกแล้วครับ ฉากธรรมดานะครับผม โอ้โห ไปที่ประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ได้บอลเงินนี่หนักเข้าไปใหญ่เลยครับ แย่เข้าไปใหญ่เลยครับผม โอ้โห อื้อหือ อะไรกันครับเนี่ย อุตส่าห์ทุ่มทุนนะครับ ก็เก็บไว้ก็เท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราก็มีหลาย ไอ ดี นะครับ เราปั้นบอลเงินบอลทองนะครับ บอลขาวเราก็เล่นนะครับผม แต่สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เราไม่ค่อยอยากจะเก็บนะครับ บอลเงินขายทิ้งไปก่อนครับ โอ้โห นี่ลุ้นแพ็คต่อมาก็ไม่ใช่ อ่า ตำนานอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ตำนาน แล้วก็ตัวออกมานี่ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่นะครับ ขายทิ้งไปเลยครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าจะเป็นบอลทองหรือบอลดำ บอลดำ บอลดำครับท่านผู้ชม นี่บอลดำครับ เป็นตำนานแล้วก็เป็นบอลดำ ค่าพลังก็จะสูงครับผม โอ้โห ดูทรงผมอย่างเท่ โอ้โห อังเดเปียโล สุดยอดครับผม นี่ได้บอลดำมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อังเดเปียโล ล็อกไปก่อนเลยครับ นี่เอามาจัดทีมครับผม อังเดเปียโลนะครับ นี่ตำนานที่แบบว่าคลาสสิกมากนะครับผม เป็นกองกลางตัวรับนะครับ ในตำแหน่งนี้ในเวอร์ชั่นนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอังเดเปียโลเนี่ยเคยเล่นกองหน้านะครับผม เป็นนักบอลธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พอมาอยู่กองหลังนะครับ เป็นผู้ควบคุมเกมและก็ทำลายเกมคู่ต่อสู้ได้อย่างดีครับผม โอ้โห ฟอร์มแปด สุดๆไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ฟอร์มแปด skill เพียบ อันนี้ก็ โอ้โห เป็นตัวที่ถูกใจมากครับท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องไป เพิ่มพลังให้เขาหน่อยครับผม ก็ไปอัพเวลเพิ่มพลังให้เขาหน่อยกันแล้วกันนะครับ นี่ อังเดเปียโลนะครับ ในตรงไหนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เองนะครับผม นี่ training ครับ training ก็คือการเพิ่มพลังหรือการอัปเกรดพลังให้เขามีพลังมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ในที่นี้เราจะดูว่าพลังสูงสุดของเขาเนี่ยจะเรตติ้งอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่ จากเริ่มต้น แปดสิบแปด นะครับท่านผู้ชม นี่ max level ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ นี่ นี่อัดไปเลยครับ ใส่สี่ดาวสองอัน รับรองเต็มแน่นอนครับผม โอเค เต็มเรียบร้อยครับผม เลเวล ยี่สิบสาม นะครับ ส่วนค่า stat max level ของเขาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับผม โอ้โห ถือว่าโอเคเลยครับผม ใช้ได้เลย ก็เป็นกองกลางตัวรับนะครับผม นี่เอาไปจัดลงทีมไว้เลย โอ้โห สุดยอดมากๆครับท่านผู้ชม ถูกใจมากเลย ถึงจะไม่ใช่ตัวท็อป ที่แบบว่าค่า stat ใกล้ๆร้อยนะครับผม ก็เป็นตัวที่ถูกใจมากๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูมาชม และมาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม ก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะขอบคุณมากๆเลย ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ